ขี้ใส่กูไม่ขี้
ขี้ปะ กระถิน ลองดูไหมกระถินจะบินได้ปะอุ๊ยอุ๊ยกระถินวิ่งทุกคนวิ่งหนีกูหมดเลยอะ
มาละ
มุกไปหานะมุกไต่ไปหาเลย
จริงเหรอเอามาลูกมา อันนี้ไต่หนีกูเลย
บอกแล้วมุกเป็นอะไรที่สัตว์รักมาก
มาดิกระถิน
โอ้โหขนาดเอาเอียงใส่ยังไม่ไป <laughs> จะพิจารณาเตงด้วยนะ
ไม่หรือว่ากลิ่นไอ้ถังมันแรงวะ
ไม่หรอกมันกลัวมันกลัวกัด
ไม่ใช่กัดกูนะสะบัดเลือดสาดเลยนะเธอไหนไหนลองเธอสิ
เมื่อกี้มันมาอยู่
เอาเหรออ่ะพี่เจน
ไป present น้องหน่อยไป
อุ้ยเฮ้ย หรือว่าเราจะไลฟ์สดขายน้องวะ ไม่เอาเดี๋ยวโดน
หาบ้านหาบ้าน
หาบ้านให้น้อง กระทิงมีด้านหลังแค่นี้นะคะใครโอนก่อนให้ตามลำดับการโอนนะคะพี่ตอนนี้ต้องแบบกราบ ขอบพระคุณลูกค้าทุกคนนะคะที่ให้ความไว้วางใจเอ้า ยังไม่ได้กดแชร์เลยสเวตเตอร์ฮูดป้ายดอกไม้ลงกันแบบจุกๆแน่นๆเดือดๆพี่จ๋ารีบซื้อนะตอนนี้ราคาดีนะคะ ล็อตหน้ารา
ราคาจะขึ้นแล้ว
คาไม่น่ารักแน่นอนค่ะ
จะขึ้นแล้วค่ะ
ราคาไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่นะคะราคาขึ้นนะคะ
แจ้งมาแล้วค่ะ หุยอันนี้อะไร
อย่างอ่ะ
สวยดูดิแดงแบบ
แดงเฮือก
มายังอยู่เลยจ้ะ
โอ้โห ใครรับรีวิวส่งฟรีนะคะกระสอบใหม่ค่าขนส่งจ่ายปลายทางจ้า สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ทุกคนเลยจ้า ป้ายดอกไม้งานสะอาดนะพี่ไซส์ดีนะคะรวมชายหญิงยีนแบรนด์ชายล้วนมีค่ะ อุ้ย สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ทุกคนเลยจ้า
โหเหลืองค่ะเหลืองแบบ
ยอดคนดูขึ้นแบบเร็วมาก
อารามเลย
ใครรับรีวิวพิมพ์รับรีวิวได้เลยนะคะพี่จ๋า
รุ่นนี้คือผ้าสะอาดมากเลยนะ
งานดีเนาะ
เนี่ยเออ
งานดีงานดี
ซิปสวมรวมเหมือนเดิม
ชายหญิงใส่ได้นะคะอุ้ยทำไมตัวนี้สวยจังเลยอะ แอโร่พอสเทลตัวนี้คือปังอะเธอดูแขนน้องสิ
อะไรอ่ะ
กางเกงขาสั้นชายหญิงมีอยู่คุณพี่ กระสอบสเวตเตอร์ฮูด 3,500 บาทนะคะ
โอ้โหอะไรอย่างนี้
ลายเดือดลายเดือดอุ้ยพี่งานสะอาดนะดูดิ
อุ้ยสวยใหม่เนาะ
งานใหม่นะ
รุ่นนี้มีคอกลมปนนะคะ
เออลืมแจ้งป้ายดอกไม้ป้ายเดียวที่แบบมีคอกลมปนนะพี่
แต่มันเป็นส่วนแบบส่วนน้อย
โอ้ดูดิ ซิปคือเลิศจังเลยอ่ะอุ้ยไนกี้หรอไนกี้
ผ้าใหม่มาก
big logo อ๋อไนกี
ใครที่ชอบแบบผ้าแบบสะอาดสะอาด
้ ไนกี้ค่ะ
ไซส์ดี
รับรีวิวได้ค่ะคุณพี่อุ้ย big logo ไหนเธอวางกันสิขออนุญาตปักหมุดนะคะ
ซิปสวมจ้ะ เนี่ยไนคี
มีไม่กี่ลุกเองคุณพี่ไม่มีจัดโปรเลยเดี๋ยวรายการต่อไปนะคะเป็นกางเกงสกอตโปรนะจ๊ะ เอาใจลูกค้าหน่อยช่วงนี้ ตอบกราบขอบพระคุณนะคะ ทุกยอดสั่งซื้อเลยพี่ อ๋อซิมโมผ้าดีนะเนี่ยรุ่นเนี้ยผ้าแบบไม่หนาเตอะด้วย
โอนนาวีค่ะ
ใครสนใจจะสั่งได้เลยนะคุณพี่
นี่ค่ะ ใครชอบแบบผ้าสะอาดอะเนาะแบบ
จัดได้
ชอบมากเลยเนาะ
ลงให้แน่นๆนะคะป้ายดอกไม้แน่นๆเลย
ผ้าแบบสวยมากเลย
อุ้ย
น่ารักจัง
น่ารักจังเลยอ่ะน่ารักจุง แบวแบวแบวโอ้โห
ลายทาง อะไรอะเธอโอ้โหไนกี้
ปัดโถ
ดูโลโก้นี่
อุ้ยครึ่งศอกนะเนี่ยดูดิ
ก็ทำแค่ เนี่ย
พี่ ครึ่งศอกอ่ะพูดจริง อย่างเงี้ย
โลโก้บิ๊ก
เรียก big logo แยกทำราคาได้นะคะ
อันนี้รัดเซลค่ะ มีทุกไซส์นะเล็กใหญ่นะจ๊ะ
มีทุกไซส์คละแบบด้วยนะคะอุ้ยครอบจ้า
อุ้ย กระสอบนี้คือแบบไนกี้มาอีกแล้วจ้ะ
โอ้โหไหนกี้3ตัว
ไนกี้ค่ะโลโก้ปักตรงนี้แล้วก็ปัก
เท่าไหร่ 3,500 บาทจ้ะ ใครจะรับพิมพ์รับ กระสอบใหม่มาได้เลยนะคุณพี่อหย่างอ่ะ
อุ้ย พูม่าเธอ พูม่าคือโลโก้แบบ ใหญ่กว่าฝ่ามือ
โอ้โหโอ้โหไนกี้จริงๆพี่
โอ้โหอะไรวะเนี่ย กระสอบนี้ไนกี้ออกหลายตัวจัง
ไนกี้4ตัวแล้วโลโก้ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอะ แบรนด์มีให้ลุ้นนะคะเรื่องแบรนด์จะพูดเสมอไม่ว่าป้ายไหนก็ต้องลุ้น
แก๊ปอันนี้
เราไม่สามารถรู้ได้ว่าลูกไหนมีแบรนด์อะไรบ้างนะคะพี่ทุกกระสอบไม่ผ่านการคัด
เนี่ย ดูดิเราหยิบ ดูดิเราหยิบไปเรื่อยๆเห็นปะ หยิบไปทีละตัวเราไม่ได้รื้อนะลูกค้าเราไม่ได้รื้อ
เรียงลำดับ
รื้อออกมาไม่ได้รื้อนะเราหยิบทีละตัว
เราเรียงลำดับลงไปเลยจ้ะอันนี้แบรนด์อะไรนะที่เธอบอกอะ
มันเป็นเหมือนแบบไม่รู้ดิมันน้องอะบอกว่า น้องเจอตัวแบบเนี้ยแล้วน้องจองกระสอบนี้เลยอะ
อ้าวเหรอ
บอกเด็กวัยรุ่นชอบ
เนี่ยมันจะปนคอกลมพี่ป้ายเนี้ย มากน้อยแล้วแต่กระสอบนะ
เดี๋ยวนี่
ชายหญิงใส่ได้จ้ะ ฮูดนกแก้วเหรอคะฮูดนกแก้วต้องรีบโอนเลยพี่เหลือ20กว่าลูกสุดท้าย
นะคนนั้นจองป่ะเมื่อกี้10 ลูกอะ
เออคนนั้นจอง10 ลูก
จองแล้วนี่
ก็เหลือแค่10กว่าเหลือ10กว่าเองอะอยากลงรูปนั้นน่ะไม่ได้ลงเลยรูปพี่โจ๊กลั่นมากเลย
โอ้โห
ไม่มีของ
ไม่มีของให้ลงละ
ไม่มีของไม่กล้าลงรีวิวเลย
พี่หลายพันลูกนะ
นกแก้วนี่แบบ
หมดอะ
ตอนแรกถอดใจนะป้ายนกแก้วอะแต่ตอนนั้น
ตอนแรกแบบเฮ้ย
ปล่อยดีกว่า
ของมันแบบ 2,000 ลูกเลยเหรอจะซื้อต้องซื้อแบบ
ไหวไหมเนี่ยเราอะไรอย่างเงี้ย
ต้องซื้อมาเก็บอะ
คริสต์มาสหมดค่ะคริสต์มาสหมดพี่แอนนารับหนึ่งได้ค่ะ
รัดเซล
ลูก45โลค่ะคุณพี่ 3,500 บาทใครซื้อได้นะคะแจ้งนิดนึงว่ารีบซื้อนะก่อนราคาขึ้นนะคะพี่ของตอนนี้แบบหายากมากเลยอะ
ดูดิ มันเริ่มขึ้นแล้วอุ้ยสวยมากเลยเธอดูแขนดิ
ของขึ้นมาแล้วด้วยเนี่ยไม่ได้ขึ้นลูกค้าเลย
ราคาขึ้นนะเนี่ย
เขาบอกว่าราคาขึ้นแน่นอนค่ะพี่ แล้วของไม่มีด้วยราคาขึ้นแล้วก็หาซื้อของไม่ได้ด้วย
ของมันเริ่มขาดแล้วมั้ง
ของขาดแล้ว
ยิ่งถ้าเป็นเนี่ยเนาะ
ตู้ไม่มีลงด้วย
ถ้าเป็น
อุ้ย NFL สวยจังเลยอะ
ฮูดนะ ทุกปี ฮูด NFL Billabong ค่ะ
NFL สวยมากอะ
Billabong
น่ะดูดิมีแบรนด์
NFL อ่ะสวยนะเนี่ย
งั้นแยกออกมา จ้ะ
Reebok NFL Reebok เป็นมือสองแบบละตัวลูกค้าจ๋า
นี่เหรอ NFL
ใครอยากสั่งรีบสั่งนะรุ่นเนี้ย มีเกือบ100 ลูกได้อยู่นะ
ได้ คือเราลงไว้เยอะนะพี่ดอกไม้ลงไว้เยอะนะคะอเมริกัน
ใช่ไหม เราลง 2 วันนี่เรา100 ปะ
2 วัน80 ลูก
80
ไม่รวมป้ายอื่นนะเนี่ย
ตอนนี้น่าจะเหลือ
คนสั่งเยอะนะพี่เพราะว่ามันจะมีแบบไม่มีหมวกปนเนี่ยอย่างเงี้ยลูกค้าบางคนอ่ะเขาอยากได้แบบผสมกันพี่ บางคนขายหมวกบางคนขายไม่มีหมวกนะคะเขาแบบ เอาผสมกันเลยนะคะ
American Eagle
แต่ส่วนใหญ่อะเป็นฮูดนะจากที่เราเปิดนะคะ ใครจะสั่งอะไรพี่ถ้าไม่ขายตอนนี้ก็ไม่รู้ขายตอนไหนนะคะ
Abercrombie ค่ะ
ต้องรวยอะ
ผ้าสด ผ้าสดจ้ะ
ต้องรวยพูดได้คำเดียวใครขายเสื้อกันหนาวเนี่ย ต้องรวยเลย
แต่ต้องขายหน้าหนาวนะพี่
ใช่ หน้าเนี้ยใครขายได้นะรีบเลยคุณพี่ เนี่ย เสื้อขอบเนี่ยพี่เด็กๆวัยรุ่นผู้หญิงอะชอบใส่นะคะ
นี่ค่ะ
บางคนยาวอย่างเงี้ยเอาไปตัดเป็นขอบอย่างเงี้ยพี่ ทัก inbox แล้วได้ค่ะคุณพี่ทักทิ้งไว้ก่อนนะ แต่น้องแอดมินไล่ตอบนะคะ3,500 บาทเท่านั้นคุณพี่
นี่อู้ น่ารักจัง
โอ้ยไอตัวจีกอะ
ไอตัวอย่างเงี้ยนะ ผู้หญิงผู้ชายได้หมดเลยอ่ะ
ได้หมดเลย
อุ้ย โคลัมเบียค่ะ
ใครจะสั่งรีบสั่งเลยกางเกงสเวตเตอร์มีค่ะกางเกงสเวตเตอร์ก็ใกล้หมดแล้วนะคะ
โคลัมเบีย หมด
ลูกค้าเหมาแบบปังมากวันนั้นรีวิวคลิปเดียวลูกค้าเหมา 10 กราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะคะ
ต้อง เอาขึ้นมาแล้วมั้ง คนละ10คนละ10พี่ก็หมดแล้ว
เหลือไม่กี่ลูกแล้วนะโอ้ยเราขายร่วม 200 ลูกได้นะกางเกงสเวตเตอร์เนี่ย
ร้อยกว่าลูก
มันขายได้ไงพี่ช่วงเนี้ย
เวลาเราลงของเราก็ให้เห็นอยู่แล้วว่าเราลงอะไร ตัวนี้โปโลค่ะ
มา
อันนี้อะไรวะเนี่ย
โอ้โหเธอ อะ
Life is good good โอ้ย อะไรนะ
แบนหมดเลย
โยนมาทำไมเนี่ย
แบนหมดเลย
ลากออกไปก่อนจ้ะ
มาเสีย
เฮีย
เอาเฮีย
อย่าลากยาว ใจ สวัสดีครับ
คือแบรนด์เนี่ยต้องลุ้นนะคะพี่ไม่ว่าจะป้ายอะไรนะคะก็ต้องลุ้นนะ
บางคนถามว่าป้ายไหนแบรนด์ออกเยอะ
อะไรอ๋อไนกี้
บอกไม่ได้นะพี่ แล้วแต่ลูก
กล้าพิมพ์เปลี่ยน
10 ลูกเหรอ
ถ้าเปลี่ยนเป็นป้ายดอกไม้
มาได้เลยดอกไม้มาได้เลย
อ๋อมาได้เลย
มันมาหาลดได้
เพราะดอกไม้เพิ่งลง
ราคาเท่ากันค่ะคุณพี่ ใช่ค่ะใช่เพราะว่าตอนนี้ของมาราคาแพงแล้วค่ะ อันนี้เพิ่งลงเมื่อเช้าเลย สภาพก็ใช้ได้แต่ป้ายดอกไม้เนี่ยคือจะมีหมวกปนเอ้ย
ไม่มีหมวก
จะมีแบบไม่มีหมวกปนด้วยบ้างอะค่ะ ไม่ป้ายนะที่ลูกค้าจะเอาอะ นกแก้วคือมันจะเป็นแบบว่าฮูดล้วนใช่ไหมแต่ถ้านกแก้วเอ้ยถ้าดอกไม้เนี่ยมันจะมีแบบ คอกลมปนด้วยอะค่ะ หรือว่าไม่นานลูกค้าก็เอาอย่างละ5ไหมล่ะลอง ถ้าวันนี้มีถ้าพร้อมส่งเลยอะจะมีดอกไม้ที่ลงเมื่อเช้ากับกระทิง ถ้ามาตอนนี้เลยอะคือจะได้กระทิงกับดอกไม้ นี่ค่ะ โอเค ได้ โอเคได้จ้า คราว 10 ลูกเดี๋ยวเข้ามา
อุ้ย อันนั้น NFL
ไอ้นี่ NFL
อันนี้ก็ไนกี้แต่ไม่มี วางเต็มแล้ว
วางข้างล่างก็
อะไรอะรวยนะเดินตามเลยเหรอ
รัก รักพ่อวันเนี้ยรวย
มันตามหากูหรือเปล่ามารวยอ่ะ
อือหือ
เอาเปิดแมสมาไม่ใช่พ่อไม่ใช่วิ่งหนีน่ะ
เปิดแมสมาเอ้า
ดูไถดูไถ
ลูกค้าจากแคปเลยกระทิงหมดยัง
กระทิงอ่ะต้องบอกเลยว่าเหลือน้อยแล้วก็ให้ตามลำดับการโอน
<laughs> เหลือน้อยแต่ให้ตามลำดับการโอนนะคะอันนี้ลูกค้าจะเข้ามาเอา
งดดราม่านะพี่นะห้ามด่าหนูนะ
<laughs> ช่วงนี้แบบงดดราม่านิดนึงนะคะ
หนูรับของหนูรับยอดไม่หนูจำไม่ได้ว่าหนูขายกี่ลูกอ่ะ
รับยอดไม่ทันค่ะพี่ใครรับกระสอบใหม่รับดอกคือตอนนี้เราลงดอกไม้ไว้เยอะไงพี่ดอกไม้เราลงไว้80ลูกนะคะเราก็จะพร้อมส่งดอกไม้มากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครสั่งดอกไม้เนี่ยรุ่นนี้ได้เลยได้ของพร้อมส่งเลยนะคะ ใครสนใจแคปหน้าจอเลยค่ะ